สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะเด้อมื้อนี้พากะสิมา อันมักเนื้อ ทอดเนื้อจ้าพาสิมาเว้าตลกให้ฟัง พาหมุนพริกไทยบ่เป็นพี่น้องจ้า <coughs> บ่เป็นดอกเจ็บมือแห้ง อันมันเป็นอัน น่ะบอกให้แฟนหมุนให้เอาหมุนซะในเนื้อว่าซั่นพี่น้องหมุนซะในเนื้อ ว่าสิมาหมักเนื้อนะ แฟนมาหมุนใส่หมะฮุ่งข่อย <laughs> เจ้าเห็นบ่นี่ แฟนข่อยนะมาหมุนใส่หมะฮุ่งข่อย
Ustedes van a dormir se bañan, mamá.
ข่อยสิกินจังได๋ล่ะบัดนี้ข่อยต้องล้างก่อนข่อยสิตำเด้นี่บาดนี้
Sí, bastante
<coughs> ข่อยเงือดหลายเด้อบัดนี้แฟนข่อย
Papá me baña toda la noche, pero no es bueno
ข่อยหัวหลายสิตาย เลยบ่ได้ถ่ายเลาซ้ำ
porque la sangre se te enfría.
ว่าสิถ่ายเลาอยู่
Yo por lo que no me puedo bañar toda la noche por el asma, solo cuando hace fresquito.
ข่อยหัว แห้ง อันว่าสิเอามาใส่เนื้อแล้วมาหมุน อัน
Pero si yo me baño de noche, toda la noche, el asma no me deja dormir.
นั่นน่ะ พริก ไทย มาหมุนพริกไทยใส่ในอัน มะฮุ่งข่อยเอ้ยบาด ห่าเอ้ยผัวดิ แล้วบ่ฮู้เรื่องบ่หึ เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง ข่อยสิหมักเนื้อข่อยว่าซั่น ข่อยเลยอยากหัวแห้ง
Pizza que la aplastaron con
Qué barbaridad.
มาสร้างเฮ็ดเส้นข่อย
Ya hace más de media hora que la he visto.
La cuenta.
สิหมักเนื้อเฮ็ดกับข้าวให้กินว่าซั่น
Sí, se compró otra vez.
สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องจันมินนี่ กินข้าวนิดเดียวนึงจ้ามื้อนี้เริ่มดื้อแล้วฝืนฝืนฝืนอยู่กับพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นบ่อยากออกกล้อง <laughs> เอาหมอนปิด โอ้ย คือเห็นหน้าจังซั่นเนาะบัดนี้เนาะ เอา
<laughs>
เอ้ย
Oh.
เอ้ยน้องจันมินสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสิลูก จันมินสวัสดีค่ะยัง อะไรจะมาร้องไห้เหรอ สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆกินนมเป๊ปซี่ไหมเอ้ยกินนมเป๊ปซี่ไหมกินนมช็อกโกแลตไหม เอาไหมนม ช็อกโกแลต
No.
ช็อกโกแลตค่ะ
Chakalaka.
ขอบคุณค่ะก่อน
Kabaka.
Put your hand เลยดีเร็วๆ Put your hand here ขอบคุณค่ะก่อน
Kabaka.
โอเค here.
Thank you.
อือหือ มื้อนี้บ่กินอันข้าวกินข้าวบ่หลายมื้อนี้ เร็วๆลูกมัมๆแล้วก็นอน แปรงฟันนอน พาสิให้ไปแปรงฟันแล้วพาก็สิให้เขานอนจ้ะพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นไปโรงเรียนแต่เช้า4 ทุ่มแล้ว พรุ่งนี้ไปโรงเรียนแต่เช้านะลูกเนาะ ใช่ไหมลูก
Mm-hmm.
อิ่มยัง อิ่มแล้วค่ะแม่ บอกก่อน อิ่มแล้วค่ะ จะเป็นบอกมามีก่อนว่าอิ่มแล้วค่ะมามีเอ้ย no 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 โอ้ย <laughs> Honey, she spill, she spill. โอ้อันเทเทนมใส่นี่เอาบานี่ ลูกดื้อพี่น้องเอ้ย เอากระดาษก่อน ใส่แพมเพิร์สให้เขาตอนกลางคืนนะจ้ะเด้อกลางวันเขาสิ อัน กลางวันเขาสิบ่ใส่กลางคืนเขาสิใส่จ้ะ นี่มัน4 ทุ่มแล้วก็เลยได้ใส่ให้เขา พุ่นน่ะเฮ็ดนมเหี่ยใส่แล้วย้านแม่หายเด้เพิ่น ฮู้จักความขนาดเด้เดี๋ยวนี้นะ นมเหี่ยใส่พอเพิ่น พอเพิ่นใจเย็นเย็น ลูกแค่นี้ก็เซย <laughs> มาลูกมา อุ้ย หมาอะไรลูกอุ้ย อุ้ยทำเป็นหมาเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหมาน้อย
Oh.
หืม
And the coat.
อะไรเหรอลูก
Coat.
Yeah, you tell daddy. Say ขอโทษค่ะ daddy บอกก่อน
Can wipe green.
ฮะ
Can wipe green.
Yeah, you think so? น้องขอโทษ daddy หรือยัง Say daddy I'm sorry.
Daddy, I sorry.
Mm-hmm.
Say I not mean daddy. บอกให้ขอโทษพอไม่เห็นอันนมเฮียใส่พอ
Mm-hmm.
<laughs>
Peekaboo.
Peekaboo. It's okay, honey. Just take off a little bit.
<laughs>
Peekaboo, peekaboo. Bless you.
Thank you.
You're welcome. ไหวทำอะไรไหว เอ้ยกลัวจังเลยลูก น้องเจมินกลับมาสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆหันหน้ามาสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเร็วๆเข้า เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่รักนะ เดี๋ยวป้าๆนะไม่รักนะลูก เอาให้ daddy นะ
You're gonna break it. You're gonna break it, Mama. Give it to daddy.
จามิน you gonna break จามิน
Give it to daddy. Give it to daddy.
จามิน look.
Give it to daddy, okay? Give it to daddy.
โอ้จามิน look โอ้ปะจ้ามา จ้ามาลูก
Did
เว้ย
Dida.
เว้ย ปูกะ ปูกาบู ปูกะ ปูกาบู หนาวเหรอลูกเหรอ โคหนาว
Yeah.
หนาวมากค่ะ เป็นแมวด้วย โอ้ยเป็นแมวด้วยเป็นแมวด้วย แมวด้วยโอ้ย โอ้ยอะไรติด น้องง่วงยอนอนยัง ดูตาง่วงแล้วมั้งนะ ดูตาง่วงนอนนะ ตาง่วงแล้ว โอ้ตาง่วงแล้วเหรอลูก ไปนั่งกับ daddy ต้องไปนั่งกับ daddy นู่นไปนั่งกับ daddy โอ้โอ้ไปนั่งกับ daddy เว้ย เว้ย น้องทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร
ทำอะไรคะ
This better.
ฮะ
Oh, wait.
No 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 ไม่เปิดออกลูกเปิดกระโปรงยังไงอ่ะ
Oh.
โอ้หนูเจ็บเหรอลูกเหรอโอ้ไม่ขอโทษลูกนะ
Pajama.
Pajama โอเค Daddy can you wear pajama? Tell Daddy wear pajama for you.
Daddy wear pajama.
Please. Tell Daddy say please.
D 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 D.
อุ้ย บอก Daddy ใส่ชุดนอนให้หน่อยค่ะ บอก Daddy ใส่ชุดนอนก่อน Daddy ใส่ชุดนอนให้หนูหน่อยค่ะ ร้องเพลง ABC สิลูกให้ท่านผู้ชมฟังสิ จาเมน Johnny Johnny
Yeah, Papa.
Eating sugar.
No, Papa.
Telling lie.
Papa.
Open your mouth. Let me see. Open your mouth.
<laughs>
Say ha ha ha. จาเมน say Johnny Johnny for mommy เร็วๆเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย จาเมน sing a song ABC.
Oh.
โอเค โอเค ABC เร็วๆลูก โอ้ยเจ็บยังล่ะ You hurt your belly again?
Yeah.
Oh my poor baby. โอ้มันตัวดอกยังห่องแมวได้อยู่ <laughs> เนี่ย หนาวอยากใส่ชุดนอนแล้วนะสิชุดนอนก็คือจังกันกับชุดธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ยไล่เดียวกัน Johnny Johnny
E B B.
Eating sugar.
No baby.
Telling lie.
No baby.
Open your mouth.
<laughs>
ไหนไหน A A B C D อยู่ไหน
Do do do.
เฮ้ย wake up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  จัดมีนา
<laughs>
เฮ้ยจัดมีนาโอ้ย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  จัดมีนา Good night.
Wah!
Why?
<laughs>
ไม่นอนเหรอลูก
Do do do.
ฮะ
Do do do.
นั่นฮะ
D D. I don't do.
โอ้ยโอ้ย Say A B C A B จามิน Hi, hi and see. Come on, hi and see, hi and see, mama. Why? จะมี no cry, mama. Being good girl.
เอา
เป็นอะไรลูก You hurt someone? You hurt where ลูก โอ้โหตา ตา <laughs> โอ้ยตา โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาเหลือกใส่ เอาเอาดื้อละ เอาทำทาง
Gimme.
อะไรลูก
Gimme.
พีทบอกก่อน
Please.
ค่ะแม่
ค่ะแม่
แม่คะ
แม่คะ
แจสมินรัก
จะมีรัก
แม่ค่ะแม่
แม่ค่ะแม่
คุณแม่คะ
ค่ะแม่มา
คุณแม่คะ
ค่ะแม่คะ
เอาให้น้องหน่อยค่ะ
ไอ้ช่วยน้อย
ค่ะ
ค่ะ
แม่แม่แม่
แม่แม่แม่
แม่คะ
แม่คะ
จัสมินรักแม่ค่ะ
เจอกันแม่
ช็อก not chocolate milk จัสมินรักแม่ค่ะ
เจอแม่ค่ะ
ค่ะแม่ค่ะ
ค่ะแม่แม่ค่ะ
<laughs> แม่แม่แม่
แม่แม่แม่
รักรักรัก
แม่แม่รัก
อาบน้ำไหมลูก
อันน้ำ
หืม
อันน้ำ
พรุ่งนี้อาบน้ำเนาะ
น้องที่วัน
หืมมันจะมาร้องอะไรอะลูก
ที่วัน
โอเค one minute แม่แม่ please แม่
ค่ะแม่แม่
please
Please.
แม่คะ
แม่ค่ะ
เอา iPad ให้หน่อยค่ะ
เอาเพชรค่ะ
แม่คะ
แม่ค่ะ
อืมโอเค เอา iPad นะลูกนะ ค่ะแม่ก่อน
ค่ะแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อน
โอเลโอน
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบค่ะ
โอเคเนี่ยน้องเปิดเองนะ
Late.
ฮะ
Late.
โอเค เอาพี่น้องจ้า อันคลิปเดียวไว้ซ้ำนี้เนาะจ้าเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า